นี่ค่ะงานประมาณนี้นะคะ
อืม พี่ว่าดีเลยอะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะเรื่องงานปาร์ตี้
ค่ะพี่โรซี่ เดี๋ยวค่ะพี่โรซี่ ช่วงนี้พี่โรซี่ดู happy นะคะ มีอะไรอยากบอกมิลินไหม
ก็ไม่มีอะไรนี่ก็คุยเรื่องงานปาร์ตี้มันก็ต้องมีความสุขปะ
มิลินก็นึกว่าพี่โรซี่มีใครใหม่ซะอีก เห็นมีชีวิตชีวาแบบนี้อีกแล้ว
ไม่มี ดื่มไวน์ไหมเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
ถ้าพี่โรซี่หาใครใหม่ที่ดีๆไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีมันหรอกค่ะ
มิลิน จะทำอะไรอ่ะ
มิลินก็จะทำแบบนี้ไงคะ ทีนี้พี่โรซี่จะเชื่อมิลินได้หรือยังคะ ว่าพี่ภูมิเขามีผู้หญิงคนอื่นนะ
มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เธอคิดก็ได้นะ
ขนาดนี้แล้วอะ พี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอคะ เขาโกหกพี่ ว่าวันวาเลนไทน์เขาไม่ว่างมีนัดกับลูกค้า แต่ที่ไหนได้ เขาไปนั่งกินข้าวจับมือกับผู้หญิงอะ
ก็อาจจะเป็นลูกค้าของเขาจริงๆก็ได้นะ ส่วนเรื่องจับมือ อาจจะเป็นมุม เขา
ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่ยังมีมิลินนะ
ทำอะไรมิลิน
มิลินว่ามิลินมองพี่ไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะเรามีอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนกันน่ะ ถ้าผู้ชายดีๆมันหาไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีหรอกค่ะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มารัก